อุ๊ย What the fuck? สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่องTEE TADEO นะครับก็จะพามาดูอะไรตลกๆใน TikTok นะครับก็ไปชมกันเลย กินได้แล้วครับทุกคน เฮ้ย โห ไม่เอาน้ำออกเลยเหรอ เกิน อะไรครับเนี่ย โอ้ ช่วยแมลงไอ้เหี้ยกูตกใจหมด <laughs> อหย่างวะ
ไอเติ้ลร้อนไหมวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่โคตรร้อนเลยไอ้สัส
ไอเติ้ลร้อนไหมวะ
วิธีป้องกันแมวหนีออกจากบ้าน ถ้าประตูบ้านท่านมีรั้วท่านสามารถจะเอาตะเกียบหรืออะไรมาค้ำคอน้องเหมียวไว้
โอ้ดูดิ อย่างเฟี้ยว
แบบนี้นะคะ แต่ถ้าประตูบ้านใหญ่ขนาดนี้ เราจะเอาอะไรมาค้ำคอน้องเหมียวคะ ฝึกให้แมวรอคำสั่งนั่งรอพาออกนอกบ้านได้ เหมือนหมา
อุ้ย อย่าทำน้อง อุ้ย เรียกเฮ้ย อุ้ยดูดิ โอ้โหย ดึงคนลอยลึกขึ้นไปได้เลยอะ เลย ทำเป็นเล่นไป
อาตมาอยู่อย่างสงบ แต่ถ้าโยมอยากเป็นศพก็เข้ามา
โอ้ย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 
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ เพราะว่า
ไม่หลุดยิ้มไม่หลุดขำนะครับ นี่ฮะ
นี่อย่างเท่
และไอ้มือที่ตะเบ็ดเนี่ย
อย่างเท
สอยตรงลู่ดขึ้นไปด้วย เนียนมาก
โห
ทำกัน
เอาเรื่อง นู่นน่ะ
บางคนบอกคือถ้าหลุดยิ้มหลุด
ไงเจ้าแมวมาแล้ว อย่างกับพิษบู นู่นน่ะ ดูดิ นี่กับพิษบู ของจริง <laughs> จริงก็ไม่มีอะไรนะ
วิธีหาเมียแบบรวดเร็ว อ่านคำนี้หน่อย แต่งค่ะ โอ้ เธอแต่งงานกับผมนะ ตั้งแต่วันนี้มึงเป็นผัวเมียกัน โอ้ เมียจ๋า วิธีหาเมียแบบรวดเร็ว อ่านคำนี้หน่อย แต่งค่ะ โอ้ เธอแต่งงานกับผมนะ ตั้งแต่วันนี้มึงเป็นผัวเมียกัน โอ้ เมียจ๋า วิธีหาเมียแบบรวดเร็ว
เอียงวะ
อ่านคำนี้หน่อย
โควิด-19อุ้ยยิงอย่างแม่น
หนุ่มอินโดหัวใสถ่ายรูปตัวเองทุกวันตลอด 4 ปี ลงขายเป็น NFT ฟันกำไรเละกว่า 32 ล้าน สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากบนโลกคริปโต โดยเรื่องราวดังกล่าวเป็นของนายกอซาลี กอซาลู วัย 22 ปี ผู้บรรเจิดไอเดียภาพถ่ายเซลฟี่รูปตัวเองนั่งหน้าจอคอม ทำหน้านิ่ง ๆ ทุกวันตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึง 22 ปี แล้วนำมาลงขายบนตลาด NFT OpenSea
เฮ้ย
ในชื่อคอลเลกชันที่มีชื่อว่ากอซาลี
ดูดิ
Everyday ก่อนที่คอลเลกชันของเขาจะเริ่มมี volume การซื้อขายจนกลายเป็นกระแสไวรัลโด่งดัง
ได้นะ ทำเป็นเล่นไป
ทำเงินมหาศาลถือเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งและชวนให้งงในเวลาเดียวกันค่ะ
พลิกชีวิตเลยอะจากคุณถ่ายรูปทุกวันอะแบบถ่ายนะนิ่งๆเออเดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่า
หนุ่มอินโดหัวใส
<laughs>
พ่อไอ้แฮมจะตีมึงตาย เออ ไปไหนมึงก็ไปนะ มึงสนใจมึงแล้ว จะไปหาแฮมบ้านมันอยู่นี่ เออ ไอ้นี่วอนซะแล้ว ไม่ต้องมาหน้ายืนใจกูเลย
ฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're
เฮ้ย เฮียตกใจหมด
เลี้ยงตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยดู เฮ้ย ตัวอะไรวะ
อืม โอ้โห ซูชิได้ยังไง
แต่วันนี้เธอไปเลิกกับเขาก่อนก็เธอมาเร้าก่อนขอแค่วันเดียวเดี๋ยวเธอไปเคลียร์กับเขาก่อนให้บอกเขาก่อนว่าฉันมา
อ้าวทำอะไรช่าง
ผมเห็นแมงงอดมันเข้ามาตรงนี้ครับท่าน
ฮะ
แมงงอด
แมงงอดภาคกลางเขาเรียกแมงป่อง เวลาคุยกับประธานนะพยายามลืมมันเกิดสัก5 นาทีได้ไหม
ได้ครับท่าน
อย่างวะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปสนุกๆนะครับ วันนี้ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง TEE TADEO IG TEE TADEO แล้วก็ช่อง YouTube TEE TADEO ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับก่อนใครนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย